อิพี่หมีมีเรื่องเล่ากับ Channel Follow Mee นะครับ วันนี้เรามารีวิวกล้อง iPhone กันดีกว่านะครับ จะรีวิวกับการถ่ายวิดีโอนะครับ ระหว่างภาพด้านซ้ายมือ กล้องจาก iPhone สิบ เอส นะครับ หรือว่า XS ที่คนไทยเรียกกัน กับด้านขวามือครับ คือกล้องจาก iPhone 14 Pro นะครับ น้องมันม่วงใหม่เอี่ยมเลย รีวิวกันทีละอย่างเลยครับ เริ่มจากกล้องหลังก่อนนะครับ ตั้งห่างๆนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับ แล้วก็ให้น้องถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ดูความคมชัดของภาพนะ แล้วก็กล้องหลังครับ อันนี้ถ่ายโหมดปกติครับ เดินถ่ายเลยนะครับ หมุนๆให้เห็นเลยนะครับ ระหว่างกล้องของ iPhone สิบ เอส กับ iPhone 14 Pro นะครับ ต่อไปเป็นการ test ซูมนะครับ ก็คือซูมสุดกล้องเลยนะคะ หก เอ็กซ์ กับ เก้า เอ็กซ์ นะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้คือสุดความสามารถของกล้องของแต่ละรุ่นแล้วนะครับ แล้วแต่นะครับ ใครจะชอบแบบไหนอันนี้ ต่อไปครับ ถ่ายจากกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้ากันบ้าง ในสภาพที่แสงไม่ค่อยปกตินะครับ ก็คือมืดบ้างสว่างบ้างนะครับ ด้านซ้ายก็คือ iPhone สิบ เอส นะครับ ด้านขวามือก็คือ iPhone สิบสี่ Pro นั่นเองครับอ่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับ ใครชอบสีโทนแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเองนะ รีวิวกันแบบ User Review เลยนะครับ ซื้อจริงรีวิวจริงไม่มีการจ้างนะครับ อันนี้ถ่ายเองก็ถ่ายตัวเองนี่แหละครับผม ตั้งถ่ายกล้องหน้า อ้าว ทีนี้มาถ่ายกล้องหน้าแบบซูมๆกันบ้างนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ คุณสมบัติใหม่เลย
อันนี้คือทดสอบ
อันนี้คือทดสอบ
Action Cam นะครับ Action Mode
Action Cam นะครับ Action Mode
อันหนึ่งคือ XS นะครับ
อันหนึ่งคือ XS นะครับอีกอันหนึ่งคือ
อีกอันหนึ่งคือ สิบสี่
สิบสี่
Pro
Pro
เดินเหมือนกันนะครับเดินพร้อมกันเลย
เดินเหมือนกันนะครับเดินพร้อมกันเลย
ก็รีวิวกันแบบเรียวๆอย่างนี้นะครับ ใครที่ชอบแบบไหน ใครไม่ชอบโทนสีแบบไหน อันนี้ก็พิจารณากันเองเลยนะครับ